สวัสดีครับ วันนี้จะมาตีโจรสลัด เพื่อเอาผลปีศาจ อืม ก็ใช้หมัดตีนะ เพื่อจะได้อะไรดีๆบ้าง ก็โจรสลัดก็เกิดทุกหนึ่งชั่วโมงสามสิบ ถ้าไม่ใช่ก็ขอโทษด้วยแล้วกัน อืม มาแล้วไง โจรสลัด ก็ มาไฟกันสักทีไหมมาดิ มาดิ มาดิ ไม่ใช่มะม่วงก็ล่วงได้ มา ก็ได้แน่นอนนะ อืม ที่ผมดูมา ไม่รู้นะว่าจะได้หรือเปล่า เอาหมัดตีนะ ถ้าไม่มีคนมาแย่งนี่ โอ้โห โคตรสวยเลย ได้แน่ ถ้ามีคนมาแย่งก็นั่นแหละ ได้แต่ผลกากๆเนี่ยตีไปเรื่อยๆ ตีคนเดียวไปเรื่อยๆ ถ้าตัวสุ่มผลเกิดก็ตี ถ้าไม่เกิดก็ตีโจรสลัดพวกนี้ไปก่อน ถ้าตัวสุ่มผลเกิดก็ตี ก็ถ้าไม่เกิดก็ตีโจรสลัดไปก่อนแล้วกัน อืม ไม่งั้นก็ตีร่วมไปกับโจรสลัดอะไรพวกเนี้ย ได้แน่ เขาว่าได้ผลหลักล้านนะ ไม่รู้ว่าได้จริงหรือเปล่านะ แต่ถ้าอยากได้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามอะไรเงี้ย เนี่ยครับ ก็ตีไป รอตัวสุ่มผลอ๋อพูดก็มาปั๊บเลย มาละ ก็ตีร่วมไปสามตัว เพื่อจะได้ผลดีๆ ตีไป มาละ ผลอะไรลีโอพาร์ดโอ้โห โคตรสุดยอด เกินไปเปล่าเนี่ย เฮ้ย ลีโอพาร์ดของจริงด้วย ไม่ได้จกตา ดูดีๆนะเนี่ย เฮ้ย ผลห้าล้าน เย็ดเข้ เอาเรื่องจัด ก็วางให้ดูเลย อ่า ถ้าไม่เชื่อ นี่ไง ก็เก็บให้ดูด้วย เพราะยังไม่มี เป็นไง ถ้าลองไปตีโจรสลัดแล้วไม่ได้ก็ลองกดติดตามช่องผมแล้วก็กดไลค์ประมาณนี้ได้แน่